พยายามฟานควายมาบ่ครับ
แมนแมนเพิ่งมาจากไปเยี่ยม
ควายตัวละจักล้านก็
สี่ล้านห้าล้านสิบล้านอย่างนี้ไหม
สิบห้าล้านก็มีได้เห็นว่า
เปิดนั่นแล้ว
ควายประกวดเนาะควายสวยงาม
แล้วก็ไปสี่สิบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเบิร์ดให้ไปเมืองเก่าโมงเช้า
ไปเบิ่งอ๋อสิสิ on air มื้ออื่น
ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเวียนแพง
อ๋อครับสิเปิดมื้ออื่น on air มื้ออื่น
อันนี้นี่มาเมืองว่าดีไปเมืองรถเซนนดีใจเห็นรถเซนนไปไทยไป
อันนี้สิมาซ่อมลิฟต์ ยังบ่ทันเห็นครับ อันโตโยต้ามาเจสตี้บ่ครับ
ไอไปไทยมา แมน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 ไอไปไทยมาแล้วบ้าน
อืม นี่เพิ่นเอาสลิปมาซ่อมครับ
ห้างบอ
ยังเกาะ
ห้างที่
แม่นไฟมันบ่เข้ามันซ่อมไฟ
ได้บ่
ได้ต้นนั้นได้
หกนะครับนะ ยี่สี่เพลงวัดยี่สิบหกเพลงลูกสาวครับยืนหนึ่งแม่เขายืนมองแม่น้องเตรียมกำลังใจคนละแชร์เลยครับแต่ว่าเมื่อเก่าโมงเช้าครับเมื่อคลิปครับ นะ เรียบร้อย
เรียบร้อย ว่ามันไปไสมาบ่ได้แท้ไปฟาร์มควายไอ้แมนมาบ้านเราอยู่ไสครับ
แมนแมนแมนเลื่อยอยู่นี่ประมาณยี่สิบห้านาที
อ๋อแล้วอยู่ชัยภูมิเหมือนกันบ่
แมนแมนแมน
มื้อนี้เจ้าภาพมาเซ็นสัญญาหลังเวทีครับ
โอ้ สภาพ โอ้ย
ว้า
สำนักไหนเนี่ย
อันอันนี้ของปลอมอันนี้ของจริง
นั่งของปลอมอยู่ของแต่
อันนี้ของแท้
โอเค
โอ๊ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยสวัสดีค่ะ เห็นไหม ยังไปใส่นั่น จะไปเบิ่งหน้าห้านบ่ ถ้าไป ฟิล์มอยู่ในเต็นท์นู่น มันบ่สำบายมันก็บ่หลายดอกกับนั่นได้อยู่ หัดไปสันสิไปเบิ่งหน้าห้านไปเอาเก้าอี้เด้ออยู่ในอยู่ในเต็นท์เด้อ พี่โจ
เจ้าแม่มาบิ๊กซี่บิ๊กยู
พี่โจมามาขอคิวหรือเปล่านี่ผู้ดวงเด่นเนี่ย
อ่าพี่ดวงเด่นครับสวัสดีครับ
แกเอาผักมาฝากครับเอาบ้ารถคันหนึ่งเอามาให้ครับ
สุดยอดมากผู้ อุปถัมภ์ค้ำชูสาวน้อยเพชรแพงอีกหนึ่งท่านมาหลายปีแล้วดิ
แมนครับ
ก็สิเอาผักนั่งอ่างยาวัตถุดิบต่างๆมาเลี้ยงมาเกี่ยมาแง่ง
แมนครับ ฉันอยู่ใกล้แล้วก็เอามาให้ครับ
ได้บุญนี่ได้บุญพร้อม
แมนแมน
แล้วก็เมื่อกี้ไปงานนะครับที่อำเภอหล่มสัก ไม่ได้เนาะหลุม
ร้านแตกร้านแตกบ่
อ่านะครับ สุดยอดมากคนเยอะมากครับดีใจกับพี่ดวงเด่น ครับได้มีโอกาสแล้วก็
จองคิวไปจองคิวอีกไปเนี่ย
อ่าเดี๋ยวคุยกับซ้อเลย
ฝ้าวเอาเด้อเจ้าเต็มก่อนดิ
แมนแมน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแวะไปที่โดมอยู่เอาผักไปลงที่นู่นด้วยเพราะว่าป๋าคุยกับป๋าแล้ว คือเอามาเยอะแล้วคืนนี้ วันมะรืนจะเข้าโดม
ใช่วันที่ยี่สิบจะพักแรมที่โดม
ผมจะผ่านไปทางนู้นพอดีผมจะผักไปแวะที่โดมด้วย
ไป ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ผู้อุปถัมภ์คำชูครับ ให้โดยบ่ได้หวังผลประโยชน์
แม่นครับ ให้เลาให้มาแต่ใดแล้วครับ
นะครับเรามาเลยโอ้หลายปีแล้วนะ
แม่นครับ แต่แต่
ก่อนโควิดอีก
แม่นครับ ตั้งแต่สมัย
เออ
YouTube ใหม่ๆครับ
ตั้งแต่ผมกลับมาจากเมืองนอก
แม่นครับ ตั้งแต่พร้อมพ่อแหลมพู้นแหมครับ
หลายปีแล้วแม้นเราเอาผักเอายังมาให้แบบ
สามปีนะครับสามสี่ปีนะครับ
สุดยอดเอาทำเหตุผลทำไมอ่ะทำไมต้องเอามาให้ทำไมต้องเนี่ยทำไมต้องรักสาวน้อยเพื่อนแพงทำไมต้องเอา
มัน มันมันมัน
มันมันมันอะไรยังไง
ก็ผมบอกไว้แต่แต่แต่แรกแล้วว่า มันมันใจใจมันรักตั้งแต่เจอครั้งแรกแล้วครับ
อืม
ติดตามมา แต่ก่อนผมดูหมอลำไม่เป็นเลย
อืมอืม
นี่แหละ
เป็นคนหล่มสักคนภาคกลาง
ผมดูไม่เป็นเลย แล้วพอพอมานั่งดูแล้ว เออ มันเข้ามันเข้าก่อนอะไรเข้าไปในในเลยอ่ะ
ครับ
วงอื่นไปดู แต่ก็ไม่เหมือนสาวน้อยหรอก
ใจมันรักสาวน้อย
ครับ
หนึ่งในใจไงนี่คือยืนหนึ่ง
แม่นครับ
ยืนหนึ่งในใจครับยืนหนึ่งในใจ อ่า
อ้าวหัวหน้าแมนมา
โอ้พี่แมนพี่แมนสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พ่อถือให้บ่ สวัสดีครับ
เป็นรอบไหมเนี่ย
ฮะ
เป็นไปที่ไป
ยังครับรอถ้าขึ้นช่วงลำ ช่วงนี้ว่างบ่มีเพลงถ่ายคลิป
บ้านได้ยินข่าวว่าบ้านนี้คือบ้านพี่แม่นเล่นบ่ บ้านโคกมางอยภาพทางกันบอก
ฝาก ฝากตัวน้อย ทางกันครับประมาณสามโล
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจของบอสโจนะครับแล้วก็ขออนุญาตมารับผลใจแฟนน้ำครับผม
จัดไปเลยครับ
มื้อนี้มาเล่นใกล้บ้านห่างกันประมาณสามโล
สามโลเนาะ
ครับ
ครับ
ว่าสิมาหาตาเว้นแล้ววันนี้ก็ข้างอยากธุระ
โอ้น้องไฟมายามก็ไอถึงมาเมื่อกี้นี่
กัน
นี่มึงนี่บ่ทันได้มากระเป๋านี่
มาได้ใส่ครับ
ไปบ้านไอพี่แม่น
กดไลค์กดแชร์ให้บอสโจหน่อยนะครับผม
ไปมอง ฟาร์มคุ้ยพี่แม่น
ฟาร์มควายหลักล้าน
บ้านเล่าไหม
โอ้
บ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแม่นครับนี่ยางออกมาบ่ทันได้สิบนาทีจ้อยนี่มาหนองแม่นกันมาให้พอดี
ว่า แสดงว่าโชคดีเติบเลยนี่มากมา
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ย่างเขามาอันนี้ก็เพิ่งมาฮอดครับเพิ่งมาฮอด
ครับ
ว่ามีหยังมาฝากครับมีแต่เรื่องแล้วก็หัวใจครับมาฝาก
สบายสบายครับ แมนแมนแมนครับถือว่า เป็นกำลังใจให้เสมอครับถึงแม้ว่าบ่ได้คอยหนาหนาเฟซสิบ่คอยสนทนาหรือบ่ได้คอยบ่ได้คอยมี story กับน้องแมนแต่ว่าในใจก็ยังให้กำลังใจหรือวันไหนที่ภัยมาหรือวันไหนที่น้องแมนต้องการกำลังใจหรือวันไหนน้องแมนอยากเชียร์เพลงเชียร์อะไรอันนี้พูดกับน้องครับทักมาเลยสบายสบาย
พร้อมช่วยเหลือตลอดเวลา
นะครับพร้อมให้กำลังใจ
ว่าเราเคย
นะครับพร้อมเมืองแย่งกัน ครับ
เคยให้คำนี้อยู่เคยฝากเพลงฝากอย่างอยู่ครับเคยคุยกันว่านั่นนี่แต่ว่าช่วงไหนมันก็ปีตอนนั้น
ครับ ครับ
เราก็บ่ค่อยมีเวลาได้คุยกันก็จะว่านะครับพี่น้องแต่ว่าบอสโจคือเป็นคนที่อบอุ่นมาก
แม่นครับแต่ว่า เป็นกำลังใจให้น้องแมนจักรพันธ์มีงานเลยน้องงานเลย
มีงานอีกประมาณ วันเท่าไหร่ก็มีสิบสาม
ยี่สิบสาม
ประมาณสามสี่มื้อ
ศิลปินน้ำกันครับ ก็ได้ตั้งให้กำลังใจกัน และบอกใจให้สู้นะครับ
ตอนงานเพิ่นเริ่มหลายแล้วเด้ติดตามอยู่คือกัน
ก็ดีใจน้ำเด้ก็ดีใจน้ำน้องนะครับ
อืม ครับ
ถือว่าให้มันเป็นช่วงหนึ่งคือผ่านวิกฤตไปสักคนเฮามัน
ครับ
มันมีมันมีวิกฤตของชีวิตเจ้านมโจลมลุกคลุกคลานช่วงกราฟชีวิตห้วงชีวิตของแต่ละคนมันแตกแตกต่างกันครับ แต่ว่าน้องแม่นก็ถือว่าที่ผ่านมาเป็นห้วงชีวิตที่ที่ที่มันผ่านไปเนาะ
ครับ
อ่าในช่วงอาจจะบ่ราบรื่นแต่ว่าตอนนี้ก็ขอให้น้อง มีแต่แบบเป็นกราฟบันไดขึ้นบันไดขึ้นเฮงๆปังๆเด้อ
สาธุ ไอเสี่ยวหนึ่งของสาวหน่อยเราเนี่ย
ครับ หมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์
ครับผม
ฝากไว้น้ำครับมื้อนี้น้องนงเขามาหานะครับก็ดีใจหลาย ๆ นะครับอบอุ่นนะครับ พี่น้องมีการมีงานอีกหนึ่งทางเลือก
ขอบคุณหลายๆครับ
สนใจอยากได้หมอลำคณะขวัญใจแฟนๆนะครับ
ทำนองขอนแก่นทำนอง
ที่
สำนักขอนแก่นครับ
ขอนแก่น ครับ
ครับ
สำนักงานอยู่ที่บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิพ่อไหนครับ
ขอนครับอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
เออบ้านโศกสนอกอุ้ยยังว่าอยู่
บ้านโศกบ้านโศก
อันนี้บ้านโคก
บ้านโคก
แม่นนะ
ห่างกันบ่กิโล
สระโอกคือกัน
ครับบ้านโศกบ้านโศก
ครับ
ครับ
ฝากแฟนครับ
ติดต่อว่าจ้างที่เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม หก หก สอง สอง ห้า ครับ
ครับราคาสตาร์ทจะได้
ราคาอยู่ที่สองต้นๆครับผม
ราคาหลักสอง
หัวหน้าได้ล่ะ
คนละหัวหน้า
ฝากแฟนคลับทั้งของบอร์ดน้ำเนี่ยครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฝากหมอลำขวัญใจแฟนอีกทางเลือกหนึ่งในเด้อครับพี่น้องแม่นเป็นทำนองขอนแก่นตะกี้อยู่ระเบียบวาทศิลป์นะครับผ่านวิกฤตหลายอย่างที่จังเห็น
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นปีที่สามก้าวเข้ามาแล้ว
ปีสามแล้วอุ้ยไว้เนาะอ้ายเนาะ
พร้อมที่จะ ครับ
คราวเดียวปีสามแล้ว
เข้าเดียว
แม่นครับ ปีนี้ก็นะครับ ผมงานเริ่มหลายขึ้นนะครับ ผมก็ติดตามผลงานด้วยกันพี่น้อง
ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
ยังว่างอยู่นะครับสม
อ่ามีว่าง
สมมติว่าผู้ใดอยากได้หมอลำนะครับทำนองขอนแก่นนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ พี่แมนจักรพันธ์นะครับ พี่น้องติดต่อเราโดยตรงนะครับยุยุเพจอะไรครับพี่น้อง
เพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนครับผม
YouTube กับช่อง
แมนจักรพันธ์ Channel ครับผม
แมนจักรพันธ์ Channel นะครับพี่น้อง
ฝากเลยเด้อครับพี่น้อง
ฝากไว้นะครับผมวันนี้ก็
เล่นใกล้บ้านมื้อนี้บ่ได้มาหาตะวิน
อืม
ไปมาพากันมาฮอดจังโมงครับ
ยังเป่ามาฮอดค่ำคือกันครับมาฮอดทุ่มหนึ่งไปแวะพักอยู่บ้านแพงมาแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นหัวกะมาบางหันนี่นะครับหัวหน้ามานี่อันนี้ว่างกะมา
คนหลายแห้งแหม่
แม่นครับ
พี่น้องหลายแห้งอยู่หน้าเวทีเนี่ยป๊อ
นี่ล่ะเวลาว่างยูทูบเบอร์นี่ล่ะช่วงนี้บ่มีเพลงก็มาถ่ายคลิป
ยอดเลยสุดยอด
นะครับผม
คนหลายแห้งดีใจดีใจครับเต็มตัวเดินย่างเขามาหากันย่างสิเขาว่าบ่ได้กันเดิน
งาน งานฟรีพี่น้อง
งานฟรี
ฟรีบ่ฟรีหลายแห้งแฟนคลับเหนียว
สนาม
เก็บบัตรก็มีอยู่ก็พอได้อยู่ครับ
เนี่ย
มีอยู่ครับ
จะได้ก็เป็นกำลังใจให้กันตัว
ครับครับผม
เมื่อยคือเอาน้องเอ้ยแม่นแม่นมาหอดจุดนี้เฮาก็ต้องได้เฮ็ดได้สู่คือเอาได้สร้างอย่างนี้เอามันบ่แม่นว่าเดินทางมาถึงวันสำเร็จแล้วเราจะหยุด
ไม่ได้ มันต้องทำให้เหนือกว่าเดิมอีก มันจะเหนื่อยใช่ครับ
หยุดบ่ได้ เป็นลังเสียแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ลงมาได้แล้วพี่น้อง
ครับเอา มื้อนี้อยากถามแบบเปิดใจแม่นแม่นจักรพันธ์ครับ คิดยังไงถึงอยากตั้งวง มื้อนี้เป็นคลิปพิเศษเลยครับมื้อนี้น้องมาหาเลย
คิดยังไงถึงอยากตั้งวง
อ่า
ซึ่งช่วงหนึ่งในชีวิตเนาะเฮาแบบว่าอยู่ระเบียบวาทะศิลป์รู้สึกว่าอายุเฮาก็สิเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มามื้อนี้ ผมหวังว่านะครับเขาบ่เสียมารยาทเนาะอยากถามน้องสิดอกอยากถามความในใจ
ได้ครับได้ได้ครับ คืออายุคนมันก็
อ่าบอกไปเลยครับน้อง
มันก็เพิ่มไปหนาเนาะครับ
อ่า
ผมเคยบอกกับแฟนครับของระเบียบวาทะศิลป์อยู่ตลอดเวลาว่าผมสิบ่ไปไสสิกับพ่อจนว่า จนว่าผมสิไปบ่ได้เคยบอกคำนี้แต่ว่าอยู่ๆสถานการณ์มันก็เฮ็ดให้ที่ไอ้แม่นต้องมาเฮ็ดเป็นวงของเจ้าของแม้กระทั่งตอนนี้มันก็ยังงงอยู่เพราะว่าคือโควิดมันเข้ามานะครับพี่น้องโควิดมันเข้ามา มันก็เลยเกิดความคิดอีกทีนึงว่าเฮ้ย เฮ็ดจั่งใดด้วยภาระ หลายๆอย่าง ค่าเป็นคนมีค่า บ้านรถครอบครัวคนรอบข้าง ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยมันก็อายุหลายไปแล้ว
อีกอย่างหนึ่งเขาได้เริ่มแล้วเอาซะเอาไปซื้อซะ
อายุก็เริ่มหลายไปแล้วเออลองเอาวิชาของครูบาอาจารย์ของระเบียบวาทะศิลป์
<clears throat> ครับ ครับ
นะครับมาลองมาใส่เป็นเครื่องมือซอย เฮ็ดอาชีพอีกจักหนึ่งอาชีพนะโดยโดยเดินตามรอยครูบาอาจารย์ระเบียบวาทะศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามาขามาหาบอสหลายเทื่ออยู่
มาปรึกษาแม่นบ่ครับ
มาปรึกษาหลายรอบโดยเฉพาะช่วงที่ล้มอีหลีก็ได้มาขึ้นเวทีบอสก็จับจูนหน้าเวทีเทิงฮ้องเทิงไห้
ครับ
ตามกระแสดราม่าที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ประคองชีวิตลูกน้องกับสองร้อยชีวิต
ครับผม ครับนอกนอกจากเราแล้วก็ยังมีลูกน้องอีกหลายชีวิตที่เราต้องเลี้ยงดูแล้วก็ดูแล
นะครับพร้อม
นะครับพี่น้อง ได้บุญเดะครับ หางานให้คนเฮ็ด เพราะว่าอย่าง อย่างเปาเนี่ยมาอาศัยไผเพิงเพิ่นจั่งซี้ สมมุติว่าก็ ก็มีผู้อยู่ทางหลังเราอีกจั่งซี้นะ เราก็ได้ไปช่วยเหลือเพิ่นอีกจั่งซี้ครับผม
ใช่ครับมื้อนี้โอ้ได้มาเห็นบรรยากาศหลังเวทีนานๆเทื่อได้มา
บ่ค่อยได้มาเดะเนาะ
โอ้บ่ค่อยได้มา
แต่บ่บ่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้อยู่ถือว่าอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านเจ้าของก็จั่งมา
พูดเนี่ยเสียนุ่นไปเลย
เพิ่นนอนอยู่ทางหลังครับ
เป็นกำลังใจให้น้องแม่นนะครับโอ้พี่น้องหลายเลยครับมานี่ครับมาจ้างหมอลำ
อ่าบ่ยังมาแล้ว
พระอาจารย์ก็มาถามเป็นสัญญาอีกเจ้าเร็ว พี่น้องหลายที่พุ่ม
เอาเอาเอาบ่รบกวนบอสครับมื้อนี้ ดีใจยินดีต้อนรับสู่บ้านของแม่นบ่มีหยังตอนต้อนรับเลย
เนาะ โอ้สุดยอดแล้ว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 
จากหัวใจได้เด้อ เป็นกำลังกำลังใจครับ ใจอัน อยากยังได้เร็วๆคืออ้ายต้องสู้อย่างเดียวคืออ้ายบอกนะครับคือบอสบอกขอบพระคุณหลายๆครับผมบ่รบกวนแล้ว
ครับ
กำลังใจยังไงวะ
ไว้เรื่อยๆครับ
กำลังใจอยู่เนาะเออกำลังใจอยู่นะ
กำลังใจครับ ที่บอกว่ามาเหมือนวงมื้อนี้
โอ
โอ้
แม้กระทั่งโชเฟอร์รถบัสมาเบิ่ง
้ โอ๊ยได้สิได้สิได้ประกาศหาอยู่ซั้น
มาเหมือนวงกระจายอยู่ทั่ว
เพิ่นมีแผงเงินบ่มื้อนี้
ครับ บ่เห็น บ่เห็นมีเดะครับ
เขาวัดแม่
น่า บ่รู้แหล้วก็ต้อง
เจ้าภาพ
ต้องถามเจ้าภาพเบิ่ง
เออคนหลายๆงานฟรีบ่แม่นปกติเจ้าภาพเจ้าภาพ
ครับงานฟรีแม่น แม่นครับ
หากันแค่เงินมื้อนี้สิบ่ได้เบิ่งห้าหกหมื่น
นั่นแล้ว
ครับ
คันบ่ว่าหลายกว่านั้นหลายเด้
แม่น หลายหลาย
พี่น้องชัยภูมิคอนสอนโซนทางนี้เพิ่นสิมักเบิ่งหมอลำเนาะ
ครับ มื้ออื่นก็มีงานอยู่พุ่นเชียงคานบัดนี้
จริงๆกัน
เชียงคานโดดมาศรีเกษอีกเด้
เอาฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับน้องแมนจักรพันธ์อย่าลืมจะผ่านเด้อโอ้นี่นี่คู่ไก่นี่ดี
อ่า ครับ เก่า
เมื่อนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าแมนเพราะว่าส่งคู่ไก่มาสานต่อทั้งพี่
ครับ
นะครับ แล้วก็แดนเซอร์ช่วงนั้นก็จำนวนหนึ่งที่มาอยู่ในช่วงน้องเพิ่นประกาศอำลาในในช่วงที่วิกฤตในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้คือกลับมาแล้วนะครับยังไงก็